ฮะ
เก็บมันน้อยเก็บมันน้อย
เก็บมาน้อยวันนี้ป้าจะไปอย่างแกงส้ม
ป้าจะแกงเจ้า
แกงส้มใส่ยอดฟักทองล่ะ
ใช่แล้วเอาปนกันหัวอีตัว
โอ้โห ป่นกันเนาะโอเค
หัวอีตัว
ไป เตรียมผักป้า
เจ้า
ปลาบึกป้าอ่ะปาดเลยเจ้า กันน้ำมะกรูดเจ้าพี่น้อง ตามน้ำพริกป้าใส่เข้าไปเลยค่ะ
ปวดเลย
พริกหอมกระเทียมเจ้า ตามด้วยผงปรุงรสอ้าว
ตาม นี่
อ้าวน้ำเดือดตะลันตะลันแล้วป้าใส่ลงไปเลยเจ้าพี่แกง <laughs> ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงสุก
นี่ก่อนก่อนก่อน
ตามด้วยปลาบึกนะเจ้าพี่น้อง รอน้ำเดือดค่อยใส่ผักนะคะ
อืม
ปลาน่าจะสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วสุกแล้ว
อ่ะใส่ผักไปเลย
โบะแล้วอืมอืม
อ่ะ
เจ้า
ผักสุกแล้วใช่ไหมผักสุกแล้วบีบมะกรูดใส่เลยเจ้าพี่น้อง
สุกแล้วสุกแล้ว มีปลาทูเจ้า แกงตกไปห้องกับตัวไข่ต้มมันก็กันเนี่ย
หอมโซ่หอมโซ่
อ้าวสุกแล้วตามด้วยนี่เลยค่ะ จุ๊บ
อ้าวอย่างนั้น
อัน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 กลมก่อ
<laughs> คนเฒ่า
กลมก่อส้มนะเจ้า
คนเฒ่านึกบ่ออกอัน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 แหละเออ
บอกออก กลมก่อส้มเจ้าไทยเป็นห้องอย่างมู่
เออโหระพาขาวไม่ใช่เหรอที่ป้า
เออ
ที่ป้าซื้อมาเขาบอกว่าเม็ดโหระพาขาวอีกอะ
ไม่โหระพาย
โอ้โหน่ากินจังป้า อร่อยแล้วตักใส่ถ้วย
เตรียมพร้อม อืม
พร้อมกินกันนะพี่น้องเนาะ
อ่าละไว้อย่าง
ไปเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าพี่น้องถ้าอย่าหม้อปันนั่นนะเนาะพอหน้าตาจ้าพี่น้องแกงส้มวันนี้เราบ่ได้ใส่อันขมิ้นเนาะ
เปิด เจ้า
เพราะว่าฝนมันตกนะก็เลยอัน
ไม่ได้ไปขุด
บ่ได้ไปคุดขมิ้นแต่ว่าเป็นอย่างเอารสชาติเนาะ อืมลองสิป้า ชิมน้ำก่อน
อืม ปลาผักลำ
แต่ให้ยังฮือหม้ออ่ำน้อยหน่อยฮะโอ้ป้า
มาคูดนะเจ้ามันถึงจะปึ้งนะ
เออถูกต้องป้าเอาก่อน
อ่า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาน้อยเนาะ โถๆๆๆหม้อคนนั้นนะป้า
อื
สดน้ำอุ่นๆเนาะ
ม น้ำ
น้ำลายไหลเลยล่ะเราอะ
อุ่นๆ โอ้กลิ่นหอมเข้าหูดังเหมาะแก
ต้องหอมมะกรูดหอม
หอมไอ้อัน
ต้มก่ออืม
กำก่อเจ้า
อือหืออร่อยจริงป่ะ
หอมอ่ะ ไผ่นี่อย่างกินลำเต้นลำหวาน
อืม
ไผ่เนี้ยอีละ
เฮาเนี่ยเป็นคนเนี่ยตึงเนี่ยตึงทายนะเฮานี่นะสมอ้างสมอ้างพี่น้อง
อ๋อ
ถ้าบทล้ำนี่ประหลมเนี่ย
อืม
เนาะถ้าล้ำนี่เฮาเนี่ยเป็นคนเนี่ยอ่ะอืม อร่อยจริงป้า ก้านมันน้ำแก้วนี่นะป้า พันกินยอดนี่ก้านมันจะยาวเนาะ
เจ้า
อืมเขาถึงบอกว่า
การใบมันยาว
อืม พันกินยอดแล้วก้านมันกรอบนะป้าเนาะ อร่อยเจ้าดังก๊อบก๊อบเลยนะ
ก่อนนั้นผมจีได้สังเกตนะเจ้าอีนี่มันมันมีขาย
อืม แหละอืม
ก็ลองเอามาลองเอามา
พันกินยอดกับพันพันอันนั้นใช่ไหมอืม
ใช่ บ่เหมือนกันเจ้าพันธุ์ยอดนี่คือมันมันกรอบ
อืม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 
ก้านมันกรอบเลยเจ้า
บวบเจ้าพี่น้อง มันน้อยอืม
เห็นไหมมันน้อยป้า
หวานกะ
ก็ลองเอาจูบแหละ
โอ้หวานฮะอืม
ก็ยังได้กินอยู่
อืม อ๋อ ตีนป่านี่ได้ดูปะเดี๋ยวมันให้เดี๋ยวก่อน
อืมกินมันอย่างนะก่อนมันให้
<laughs> กินมันอย่า
อืม
ซื้อมาเจ็ดสิบบาทเขาคว้าเรียบร้อยปะ เอามาล่างอย่างน้อยหนึ่งก็ เนี่ยได้เลยอ่ะ อืม โอ้โหอร่อยเนาะอร่อยจริงๆป้า โอ้ครบสแกนนี่ซ้ำหอมแกฮะ แกงก้มก่ออะ <laughs> เม็ดก้มก่อนะ
อ๋อ เหมาะอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เหมาะอย่างให้นั่นเนาะ
เหมาะเลยจะอืม
อ่ะเดี๋ยวเอาหกำสองกำกินกับต้องหนักเจ้า เข้าน้อยไว้ยังเฮาเลยนะป้าเนาะ
สมัยก่อนอีแม่เปิ้นบอกว่าเวลากินกับหนักกินข้าวหนักๆอีน้อยังน้อยอ่ะ
โอ้ เปิดมีลูกหนักดอ
อีแม่เปิ้นบอกจังนั้นน่ะแม่ก็กินกับหนักกินข้าวหนักๆอีหว่า
อ่า ลูกเป็นสี่เป็นห้าเนาะสมัยก่อนนี่เนาะ
อืม
คนสมัยก่อนนี่เก่งนะเลี้ยงลูกป้าบางคนนี่มีเป็นโหลมีเป็นโหลป่ายสิบป่าย
หน้าบ้านเฮาเนี่ยจำได้ก็สิบห้า
สิบหกสิบห้าแหละมันยายย่นนะ
อืมอืม สิบห้าคนเนี่ยโตโตโต
<laughs> น่ะ ก็ยังเลี้ยงมาได้อะ
อืม
ก่อนนี้มันเลี้ยงง่ายป้า
อืม
ละออนนะ มันไม่มีสิ่งสิ่งยั่วยุอ่ะใช่ไหม
สั่งอยู่
ของเล่นก็ของเล่นธรรมชาติ
สั่งอยู่ไหนก็อยู่หั่นน่ะเนาะ
อ่า ปัดล่อเล่นเนี่ยป้า
บ่มีละ อ๋อ
ปัดกวางล่อเนี่ย
ห้ามออกบ้านนะก็ยังบ่ออกเนาะ
<laughs> เนาะ อ่า เล่นหมากเก็บเล่นปัดกวางล่อเล่นขยงตาขยงเนาะ
ถอยเหรียญห้องเนาะ
อ่า ร้อยเหรียญของนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาเสียเพราะอย่างมือบ่แม่น
อืม
<laughs> ใช่นะ มือบ่แม่นนะอืม เล่นมันหย่อนะพี่น้องเนาะของห้องมันหย่อมันเฮาเนาะ
ป้า อืมอืม
ทำกำกำสุดท้ายนะเจ้าพี่น้องอัน
สุดท้ายแต่เอ
สุดท้ายแต่ละพี่น้องกำนี่นะ
อืม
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 อืมยิบผมกำกัน
โอ้ตะกี้สุดท้ายแล้วติกะ
บ่ใจกลัวป่ามันให้อ่ะ <laughs> โอ้ยหนังมันก็กรอบกรอบกรอบอ่ะ อืมกึดๆอ่ะ
นะ
ลักษณะนี้จะ ผัดเผ็ดอร่อยผัดเผ็ดแห้งๆเลยปะ
มันบ่เละ
อืมหม้อฮะ ผัดแค่นี้นะ อือหือ
เอาละมาละมาละ
อ้าวฝนมาแล้วนะคะพี่น้อง โลเละโลเละมาแล้วปะ <laughs> เจ้าพี่น้อง แกงส้มวันนี้แกงส้มปลาบึกใส่ ยอดฟักทองใส่มะน้อยของปลาลมวันนี้นะเจ้า
อืม แต่มันน้อยตัวเจ้าต้มก่อ
ส้มส้มอืมส้มส้มมะอุ่นอุ่นห่อนห่อนมะ พระเจ้ากะว่าเจ้านั่นนะเจ้ามะล้ำ เปิ้งใจนะเจ้าพี่น้อง
เป็นใจเป็นใจ
เจ้าถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องครัวป้าป้าด้วยนะเจ้าพี่น้อง ป้ากับไมค์คลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า